สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn ค่ะเราอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนเดี๋ยวครูพลอยขอให้นักเรียนเนี่ยค่ะเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรมาเลยนะคะ ในคาบเรียนที่แล้วค่ะครูพลอยฝากให้นักเรียนเนาะไปดู กิจกรรมค่ะในหัวข้อการเชื่อมโยงสู่ชีวิตประจำวันวันนี้ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในหลักการของการแก้โจทย์ปัญหาทั้ง 4 ขั้นตอนเนี่ยเราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะคะในหนังสือเรียนในหัวข้อของเชื่อมโยงสู่ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะนักเรียนมีสถานการณ์ของครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่ ครอบครัวนี้นักเรียนดูจากรูปก่อนนักเรียนจะเห็นว่ามีสมาชิกทั้งหมด 4 คนใช่ไหมคะคนแรกค่ะนักเรียนเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในบ้านเลยนั่นก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะถัดมาค่ะก็เป็นคุณพ่อแล้วก็มีลูกๆอยู่ทั้งหมด2 คนด้วยกันเนี่ยคนหนึ่งเป็นพี่ชายส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นน้องมีชื่อว่าต้นนะคะครอบครัวนี้ค่ะเขากำลังพูดถึงน้ำหนักของแต่ละคนกันอยู่ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีน้ำหนักมากน้อยต่างกันเท่าไหร่ เราไปดูกันนะคะว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกอะไรเรามาบ้างเขาบอกว่า1เลยพ่อหนัก89 กิโลกรัมค่ะ ถัดมาบอกว่าต้นหนักน้อยกว่าพ่อ54 กิโลกรัม พี่ชายหนักมากกว่าต้น 12 กิโลกรัมและสุดท้ายบอกว่าแม่หนัก57 กิโลกรัม ทีนี้ค่ะนักเรียนจาก 4 ประโยคที่เขาบอกเรามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของพ่อน้ำหนักของต้นน้ำหนักของพี่ชายและน้ำหนักของแม่เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าในประโยคนี้ค่ะนักเรียนยังไม่มีประโยคคำถามเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ปัญหาอันนี้ค่ะเป็นโจทย์ปัญหาที่มีความพลิกแพลงกับคาบเรียนที่เราเคยเรียนมาแต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะนักเรียนโจทย์ทุกโจทย์มีคำถามอยู่นั่นก็คือในบรรทัดถัดไป เดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านกันก่อนเนอะว่าโจทย์ข้อนี้ค่ะเขาต้องการให้เราทำอะไรนะคะบอกว่าจากโจทย์เรียงลำดับน้ำหนักจากคนที่หนักที่สุดไปหาคนที่เบาที่สุด เพราะฉะนั้นค่ะการเรียงลำดับน้ำหนักของทั้ง4คนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้ใช่ไหมคะว่าแต่ละคนหนักเท่าไหร่เราถึงจะนำจำนวนอันนั้นมาเรียงลำดับกันได้นะคะดังนั้นค่ะนักเรียนจากประโยคแรกเลยนี่พ่อหนัก89 กิโลกรัมแสดงว่าโจทย์บอกมาเลยตรงๆใช่ไหมคะว่าพ่อหนัก89 กิโลกรัมดังนั้นครูพลอยจะเขียนโน้ตเอาไว้ก่อนเนาะเราทราบคำตอบของคุณพ่อเรียบร้อยแล้วว่าหนัก89 กิโลกรัมนะคะและอีกหนึ่งคนที่เราก็ทราบค่ะนักเรียนนั่นก็คือแม่หนัก57 กิโลกรัมนี่เพราะฉะนั้นครูพลอยจะเขียนไว้ก่อนเลยว่าคุณแม่เนี่ยหนัก57 กิโลกรัมตอนนี้ได้น้ำหนักของ2คนแล้วเหลืออีก2คนนะคะคนแรกค่ะน้ำหนักของน้องต้น ต้นบอกว่าต้นหนักน้อยกว่าพ่อ54 กิโลกรัม โจทย์ไม่ได้บอกมาตรงๆค่ะนักเรียนไม่ได้เหมือนกับพ่อและแม่ที่บอกมาเลยว่าหนักเท่าไหร่แต่เขาเนี่ยกำหนดว่าต้นหนักน้อยกว่าพ่อ54 กิโลกรัม ดังนั้นค่ะนักเรียนตอนนี้สิ่งที่เรารู้เนี่ยคือเรารู้น้ำหนักของพ่อและเรารู้ว่าต้นหนักน้อยกว่าพ่อ54 กิโลกรัม คำถามที่ครูพลอยตั้งเองค่ะถามว่าเราจะสามารถทราบได้ไหมคะว่าต้นหนักกี่กิโลกรัม อ๋อน่าจะหาได้ถูกไหมคะก็จะมีลักษณะคล้ายกับโจทย์ปัญหาที่เราเคยเรียนกันในคาบที่แล้วนะคะนอกจากนี้นอกจากต้นค่ะต่อไปก็คือพี่ชายค่ะนักเรียนพี่ชายหนักมากกว่าต้น12 กิโลกรัม น้ำหนักของพี่ชายดันมีเงื่อนไขที่ว่าหนักมากกว่าต้นเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้เรายังไม่รู้น้ำหนักของต้นเราก็จึงหาน้ำหนักของพี่ชายไม่ได้ดังนั้นค่ะนักเรียนจะต้องเริ่มแก้โจทย์นี้จากการหาน้ำหนักของต้นกันก่อนโอเคไหมคะเอาล่ะเราไปดูกันนะคะเวลาในการหาน้ำหนักของต้นค่ะ การหาน้ำหนักของต้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการลบเนาะซึ่งมีทั้งหมด4ขั้นตอนในขั้นตอนแรกขอให้นักเรียนทบทวนไปพร้อมกับครูพลอยนะคะในขั้นตอนแรกก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างและสิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรบ้างนะคะจากนั้นก็จะเป็นการวางแผนค่ะเราจะมาวาดแผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะจากนั้นเราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์และแก้ปัญหาหาคำตอบและนำคำตอบค่ะไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองนะคะจากเมื่อกี้ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาหาน้ำหนักของต้นกัน ครูพลอยเนี่ยเลยตั้งเป็นโจทย์ปัญหาว่า ให้ว่าพ่อหนัก 89 กิโลกรัมต้นหนักน้อยกว่าพ่อ 54 กิโลกรัมทั้งสองประโยคแรกค่ะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนาะใช่ไหมและสุดท้ายครูพลอยตั้งคำถามขึ้นมาเองค่ะว่าต้นจะหนักกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะเราก็จะเริ่มเลยค่ะจากในขั้นตอนแรกคือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็เดี๋ยวครูพลอยจะทำไปพร้อมกันเลยนั่นก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะในประโยคแรกพ่อหนัก 89 กิโลกรัมเนี่ยครูพลอยให้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรกเนาะก็จะได้แผนภาพบาร์โมเดลมา 1 อันพ่อหนักนะคะ 89 กิโลกรัม ได้บาร์มา 1 บาร์แล้วนะจากนั้นค่ะต้นหนักน้อยกว่าพ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะคือน้ำหนักของต้นแต่เรายังไม่ทราบหรอกว่าต้นหนักเท่าไหร่แต่เราแค่รู้ว่าส่วนที่น้อยกว่าตรงนี้ค่ะจำนวนที่น้อยกว่าอยู่ 54 กิโลกรัมนะคะคำถามค่ะถามว่านี่เลยต้นหนักกี่กิโลกรัม ได้แผนภาพในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนดังนั้นเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็นว่า 89 ค่ะลบด้วย 54 เห็นไหมคะน้อยกว่าพ่อ 54 กิโลกรัมนั่นก็คือการนำเอาน้ำหนักของพ่อมาลบออกไปด้วย 54 เราก็จะหาคำตอบน้ำหนักของต้นได้นะคะครูพลอยค่อยๆอธิบายนะนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ จากนั้นเราจะมาแก้ปัญหากันเนาะครูพลอยก็ใช้ 89 ซึ่งเป็นน้ำหนักของพ่อตรงนี้เป็นตัวตั้งนะคะและลบออกด้วย 54 กิโลกรัมเพราะโจทย์บอกว่าต้นหนักน้อยกว่าพ่อนี่ไงหนูจะเห็นว่าบาร์ของน้ำหนักของต้นเนี่ยค่ะมีความยาวที่สั้นกว่าบาร์ที่เป็นน้ำหนักของพ่อนะคะเมื่อตั้งการลบได้เรียบร้อยค่ะหนูก็เขียนเครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ หลักการในการลบค่ะนักเรียนนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องเริ่มจากหลักหน่วยก่อน ในหลักหน่วยค่ะนักเรียนมีเลขโดด 9 และเลขโดด 4 อยู่ใช่แล้ว9ลบ4เอ๊ะลบยังไงนะไหนคนไหนที่มั่นใจในเรื่องของการลบแล้วเนี่ยไหนเรามาลองช่วยบอกเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ค่อยแม่นหน่อย เวลาที่เรานำ9ลบด้วย4เนี่ยค่ะนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับต่อโดยใช้นิ้วมือขั้นตอนแรกเราจะกำมือขึ้นมาใช่ไหมคะเป็น0ก่อนเนาะจากนั้นเราจะนับ4ไปถึง9ค่ะ4แล้ว 5 6 7 8 9 คำตอบก็คือ 5 นั่นเอง หรือบางคนอาจจะชูนิ้วขึ้นมา 9 นิ้ว แล้วหักออกไป 4 นิ้วก็จะเหลือ 5 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ9 ลบ 4 ได้คำตอบเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นครูพลอยจะต้องเขียน 5 ให้ตรงกับ หลักหน่วยถูกต้องค่ะ9 ลบ 4 ได้ 5 เขียน 5 ให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ถัดไปเมื่อจัดการหลักหน่วยเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปถึงขั้นตอนของการลบเลขโดดในหลัก 10 ค่ะ8 ลบ 5 ได้คำตอบเท่ากับ 3 ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบว่าต้นหนัก 35 กิโลกรัมนั่นเองใช่แล้วค่ะ อย่าลืมเขียนหน่วยทุกครั้งด้วยนะคะนักเรียน ดังนั้นค่ะนักเรียนตอนนี้เราก็จะทราบน้ำหนักของต้นเพิ่มอีก1คนแล้วนะคะ ที่เมื่อกี้เราหาแก้โจทย์ปัญหากันไปนั่นก็คือหนัก 35 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะอีกหนึ่งคนที่เรายังไม่ทราบก็คือน้ำหนักของพี่ชายใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งเราบอกว่าพี่ชายเนี่ยหนักมากกว่าต้น ซึ่งตอนนี้เรารู้น้ำหนักของต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะได้โจทย์ปัญหาเป็นว่าต้นหนัก 35 กิโลกรัม เห็นไหมคะนักเรียน นักเรียนเนี่ยจะต้องคิดน้ำหนักของต้นให้ถูกต้องนะ ถ้านักเรียนคิดน้ำหนักของต้นไม่ถูก ก็จะทำให้น้ำหนักของพี่ชายเนี่ยไม่ถูกตามไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราคิดเนี่ยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือพี่ชายหนักมากกว่าต้น 12 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็วาดแผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ เราก็จะได้เป็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรกค่ะ นั่นก็คือต้นหนัก 35 กิโลกรัม นี่ครูพลอยก็มีเลยบาร์1อันเป็นน้ำหนักของต้นนะคะ 35 กิโลกรัม จากนั้นค่ะ โจทย์บอกว่าพี่ชายหนักมากกว่าต้น 12 กิโลกรัม น้ำหนักของพี่ชายเนี่ย เนื่องจากว่าที่ครูพลอยเน้นอยู่เสมอเลยว่าอะไรก็ตามที่มีค่ามากกว่าจะต้องมีความยาวของบาร์เนี่ยมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะต้นหนักครูพลอยกำหนดสีเหลืองตรงนี้นะคะ แต่โจทย์บอกว่าพี่ชายหนักมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบาร์ของพี่ชายจึงต้องยาวกว่า เราจะได้บอกว่าพี่ชายหนัก 12 กิโลกรัมค่ะ คือส่วนที่ยาวออกมาตรงนี้ค่ะ แทนค่าจำนวน 12 กิโลกรัม ก็คือจำนวนที่หนักมากกว่า เห็นไหมคะจะต่างจากข้อที่แล้วนะคะ ที่เป็นเรื่องของต้นเนี่ยหนักน้อยกว่าพ่อ เพราะฉะนั้นบาร์ที่เป็นน้ำหนักของต้นเนี่ยก็จะต้องสั้นกว่าของคุณพ่อนะคะ ดังนั้นค่ะอันนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือพี่ชายหนักกี่กิโลกรัม นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราจะหาความยาวของสีแดงตรงนี้ได้เนี่ยเกิดจากการนำเอาตรงนี้เส้นตึ๊ดๆตรงนี้กับตรงนี้มาทำอะไรกันคะ บวกกันถูกต้องเลยเป็นการรวมกันระหว่าง35และ12ซึ่งก็จะได้ความยาวตรงนี้พอดีนะคะดังนั้นค่ะได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยเลยในขั้นตอนที่3นั่นก็คือการแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ค่ะนักเรียน32บวก35บวก12เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมทีนี้คำถามถามว่าสามารถสลับที่35กับ12ได้ไหมคะ ได้คำตอบคือได้ถูกต้องค่ะการบวกเราสามารถสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกได้แต่การลบสลับไม่ได้นะคะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนครูพลอยก็จะมาบวกตามแนวตั้งกันทบทวนนิดนึงอาจจะย้อนไปหลายคาบหน่อยนะคะตัวตั้งก็คือ35ตัวบวกก็คือ12เขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยสำหรับบางคนค่ะที่มีนิสัยที่ไม่ชอบเขียนเครื่องหมายบวกลบเนี่ยในข้อนี้เห็นไหมคะสำคัญมากเลยนักเรียนต้องเขียนบวกและลบเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะสับสนเวลาเรากลับมาอ่านได้นะคะ บวกเรียบร้อยแล้วค่ะ หลักการในการบวกค่ะนักเรียนเป็นยังไงคะโอ้โหเหมือนกับการลบเลยถูกต้องค่ะนั่นก็คือนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาบวกกันโดยที่เราจะเริ่มต้นจากหลักหน่วยกันก่อนนะคะในขั้นตอนแรกค่ะ5บวกด้วย2 5บวก2ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ7ถูกต้องนะคะวิธีการบวกไหนขอทบทวนนิดนึงค่ะเราก็จะนับต่อจาก5ไปอีก2ถูกต้องนะคะ5แล้ว6 7ถูกต้องเพราะฉะนั้น5บวก2จึงมีค่าเท่ากับ7เขียนเลข7ให้ตรงกับหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะถัดไปค่ะนักเรียนก็จะเป็นการบวกเลขโดดในหลัก10ถัดไป3บวกอีก1ได้เป็น4ถูกต้องเพราะฉะนั้นปิ้งปองได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะว่า พี่ชายหนัก47 กิโลกรัมถูกต้องนะคะถัดไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะห้ามลืมเด็ดขาดเลยคืออะไรคะเราค่ะก็จะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของโจทย์การบวกค่ะนักเรียนต้องทำยังไงคะ ผลบวกที่ได้มาทบทวนหลักการกันก่อน ผลบวกที่ได้เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าทั้งตัวตั้งและตัวบวกเนาะทีนี้ไหนดูสิคะว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยก็คือ 47 ใช่ไหมคะ มีค่ามากกว่า 35 และ 12 ไหมคะ มากกว่า เพราะฉะนั้นค่ะ 47 เนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะนักเรียนเย่ในที่สุดตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักของพี่ชายและก็คือ 47 กิโลกรัม ได้คำตอบของทุกคนทั้ง 4 คนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราเรียงลำดับจำนวนจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดได้หรือยังคะ ได้แล้วมาค่ะ เรามาดูกันนะคะ ในการเรียงลำดับค่ะ เราก็จะต้องเริ่มจากหนักที่สุดก่อน เพราะโจทย์กำหนดเนอะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่เวลาที่นักเรียนเนี่ยจะทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการเรียงลำดับ นักเรียนจะต้องดูเลยนะคะว่าโจทย์ให้เราเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามาก โอเคไหมนะคะ จากโจทย์ในข้อนี้บอกว่าให้เรียงลำดับจากคนที่หนักที่สุดไปหาคนที่เบาที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการให้เราเรียงเนี่ยคือคนนะคะ ไม่ใช่จำนวน เห็นไหมเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่โจทย์บอกมา ถ้าสมมติว่าข้อนี้เป็นข้อสอบแล้วนักเรียนไปเรียงลำดับจำนวน ไม่ว่าจะเป็น 57 47 35 89 เนี่ยก็อาจจะได้คะแนนที่ไม่เต็มนะคะ ดังนั้นค่ะ อ่านโจทย์ให้ดีเน้นย้ำกันอยู่เสมอเนาะ เราจะเริ่มค่ะจากหนักที่สุดไปจนถึงเบาที่สุดกันก่อน แต่เพื่อให้ง่ายนะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูพลอยขอทบทวนนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนที่มี2หลัก ในน้ำหนักของทุกๆคนนักเรียนจะเห็นว่าเป็นจำนวนที่มี2หลักกันทั้งนั้นเลย ดังนั้นค่ะ เวลาเราเปรียบเทียบหรือเรียงลำดับจำนวน เราจะเปรียบเทียบเลขโดดในหลัก10กันก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีค่ามากกว่าเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเลขโดดในหลัก10อันไหนจำนวนไหนมีค่ามากที่สุดเนี่ยจำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดไปเลย แต่ถ้าในกรณีที่จำนวนนั้นค่ะจำนวน2จำนวนที่เราต้องการเปรียบเทียบเนี่ยมีเลขโดดในหลัก10เท่ากัน เช่น 5 เท่ากับ 5 แบบนี้ค่ะ เราจะต้องมาเปรียบเทียบในหลักหน่วยกันต่อไปนะคะ เราห้ามสรุปเลยเนาะว่ามันเท่ากันไม่ได้นะคะ ต้องเปรียบเทียบในหลักหน่วยกันต่อ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราดูนะคะ ในหลัก10กันก่อน ในหลัก10เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าก็จะมีเลขโดด 5 เลขโดด 4 เลขโดด 3 และเลขโดด 8 โอ้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าทั้ง 4 เลขโดดค่ะ เลขโดดทั้ง 4 ตัว มีค่าเป็นเลขโดดที่ไม่ซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นแค่เราเปรียบเทียบเลขโดดในหลัก 10 เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้คำตอบเลยนะคะ เอาล่ะ ระหว่าง 5 4 3 และ 8 เลขโดดอะไรมีค่ามากที่สุดคะ 8 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะ 89 กิโลกรัมจึงเป็นน้ำหนักที่มากที่สุด นั่นคือน้ำหนักของคุณพ่อนะคะ ครูพลอยจะเขียนพ่อไว้ด้วย เรียบร้อยค่ะ ถัดไปค่ะ จาก 89 ก็จะเหลือแค่ 5 ค่ะ 4 ค่ะ 3 ค่ะ ตัวไหนถัดมาคะ 5 ถูกต้องค่ะนักเรียน 57 เนี่ยก็คือน้ำหนักของแม่ใช่แล้วครูพลอยก็จะได้คำตอบเรียบร้อยว่าพ่อหนักที่สุดรองลงมาเนี่ยตามด้วยคุณแม่นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียน 4 กับ 3 อะไรมากกว่ากันคะ 4 ถูกต้องค่ะ 4 มากกว่า เพราะฉะนั้นค่ะ 47 จึงเป็นจำนวนในลำดับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือพี่ชายนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ คนที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดในบ้านนั่นก็คือน้องต้นหรือต้นนั่นเองนะคะ 35 กิโลกรัม เรียบร้อยค่ะนักเรียน เราก็สามารถเรียงลำดับน้ำหนักของคนในครอบครัวได้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนเนี่ยก็ได้นำความรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเนาะมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งสิ่งที่ครูพลอยอยากให้นักเรียนหลายๆคนนะคะ ไปทบทวนกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการวาดแผนภาพบาร์โมเดลค่ะ ในโจทย์การบวกและโจทย์การลบ เพราะในหลายๆ ครั้งนะคะ เวลาที่นักเรียนเนี่ยไปทำข้อสอบ หรือสถานการณ์ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ นักเรียนเนี่ยอาจจะต้องเจอทั้งในสถานการณ์ของการบวกและการลบ ดังนั้นเนี่ยการแยกให้ถูกว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยต้องใช้ความรู้เรื่องการบวก หรือสถานการณ์ไหนต้องใช้ความรู้เรื่องการลบ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ ก็คือเรื่องของการลบจำนวนกับการบวกจำนวนนะคะ เดี๋ยวในคาบเรียนถัดๆไปเนี่ยเราจะต้องนำความรู้ตรงนี้เนี่ยมาใช้กันอยู่ตลอด ดังนั้นขอให้ทุกคนค่ะ แบ่งเวลาให้เป็นฝึกหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education